อ่าโอเคค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากก่อนหน้านี้ที่เราจะไปอ่ะหลายคนมองว่าเราเป็นตัวแทนหมู่บ้านแล้วเราก็ไลฟ์สดคนก็เข้าไปถามว่า
ตัวแทนหมู่บ้านในการไปเจอพี่จิน
จะได้เจอพี่จินไหมตรงนั้นมันกดดันไหมหรือว่า
ไม่กดดันครับผมเพราะเอาจริงๆตอนแรกเรา ไม่ได้คาดหวังว่า จะถึงตัวพี่เขาด้วย เพราะอย่างที่ทุกคนทราบกันคือพี่เขาค่อนข้างจะดังมากๆ แล้วเราคิดว่าในวันงานพี่เขาน่าจะต้องถ่ายสื่อหลายสื่อ
อืม
แน่นอนและคิดว่ารอบๆตัวพี่เขาก็น่าจะมีแบบผู้จัดการมีพี่กาดมีแล้วเนี่ยก็เลยคิดว่า เราคงไม่ได้เจอพี่เขาแบบ
อ่า
2 ต่อ 2หรอกครับผมแต่กลายว่าพอวันงานไป เรามีโอกาสได้เข้าไปถ่าย
ได้มี moment
แล้วก็โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตกใจแล้วก็ดีใจมากๆครับผมเพราะว่าพี่เขาก็ดังดังจริงดัง
วินาทีที่ได้เห็นเขาเป็นยังไงหล่อแบบ
รอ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 คือ เอาจริงๆผมเคยมีโอกาสได้ดู MV ของพี่ๆวง BTS ละกันครับผมเราก็เห็นพี่ๆเขาแค่ในตามคลิปวิดีโอหรือตามทีวีแล้วส่วนใหญ่แต่พอมาเจอตัวจริงโอ้หล่อหล่อกว่า
อ่าแล้วถ้า moment นั้นมันเข้าไปมันเป็นแค่ช่วงวินาทีหรือว่าช่วงเสี้ยว
ใส่
โอ้สั้นๆเลยครับผมเอาจริงๆตอนแรกเราต้องบอกว่าเราโชคดีด้วย เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่ พี่ๆสื่อเขากำลังเหมือนกับทำคอนเทนต์กับพี่จินอยู่
อ่าอ่า
แล้วเหมือนเป็นจังหวะที่แบบช่วงเปลี่ยนสื่อพอดีครับผมแล้วก็ใช้แก๊ปนั้นแหละ
ว่าเออ
เข้าไปแป๊บเดียวอ้าวกลายว่าเราได้เข้าไปถ่ายด้วยก็ดีใจมากๆครับผม
เออเพราะอย่างไรคนกำลังเถียงว่าประโยคที่กราฟพูดกับพี่จินพูดอะไร
พูดอะไรไปบ้าง
ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะ
เราพูดว่าอะไร
พูดว่า
ก็แค่บอก thank you so much ประมาณนี้แบบขอบคุณมากที่ถ่ายรูปก็แอบมีแบบ love you so much ไปนิดนึง
ประโยค I love you so much คือมันมาอย่างไง
นี่มันมาเองอะไม่พอเห็นหน้าพี่เขาแล้วพี่เขาหล่อจริงไงครับแล้วพอแบบ
เออ เออเออเออ
โดนตกเหรอ
ใช่แล้วเราก็เคยได้ยินแบบเพลงของพี่ๆ BTS มาหลายเพลงแล้ว แต่ว่าเราไม่เคยได้มาสัมผัสตัวพี่ๆเขาแบบตัวเป็นๆนะครับผมก็ได้เจอกันว่าพี่คน nice แล้วก็น่ารักมากเราก็เลยโอเค
อ่า
I love you นะ
อ่าแล้วเราเห็น react เขากลับมาไหมเขาแบบหัวเราะแล้วแบบว่าดูแบบ
แต่เขาก็หัวเราะ
ตรงนั้นคือเราอึ้งไหม
พี่เขาคงตกใจแล้วว่าก็คงไม่คิดว่าผมจะมาบอกรักพี่เขานะ อะไรอย่างนี้
แต่ว่าตอนนั้นกราฟก็คิดประโยคอะไรไม่ออกเหมือนกันหมายถึงว่าเราก็อึ้งว่า
ไม่ออกเราไม่ได้เตรียมอะไรเลย เพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือเราไม่ได้คิดด้วยว่าเราจะมีโอกาสได้เข้าไปเจอกับพี่เขาเราเลยไม่ได้เตรียมประโยคไม่ได้อะไรเลยครับผมนะตอนนั้นมันเป็นแบบ
อ่า อ่า
moment แบบความรู้สึกผมตอนเข้าไปประมาณแค่5 วิเองนะแบบเข้าไปปุ๊บใช่ใช่ใช่แล้วก็คุยนิดนึงแล้วก็ออกเลย
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยผมเลยไม่ค่อยได้คุยอะไรเยอะ
มันก็คือ blank ไปเลยหมายถึงตอนนั้นก็คือแบบว่า
blank ไม่ได้เตรียมอะไรอยู่แล้วด้วยครับ
เออ แล้วพี่จำได้ไหมว่ามือพี่เขาเป็นยังไงบ้าง ละเอียดมากรู้เลยว่าเป็นยังไง
ก็ปกติเหมือนมือคนทั่วไปครับ
นิ่มไหมนิ่มไหม
เออ
นิ่มแต่ว่าเอาจริงผมก็ไม่ได้แบบเก็บ detail ขนาดนั้นว่าแบบมือพี่เขานิ่มไหมอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่ก็ดีใจดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เจอ
แฟนๆหลายคนก็บอกว่าเออกับทำถึงเป็นตัวแทนหมู่บ้านของอาร์มี่ชาวไทยอะไรอย่าง
ครับ
เออ
เงี้ย
ก็ยินดีครับยินดีก็ขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูนะเพราะเอาจริงๆเรา เราไม่รู้ด้วยว่าการที่แบบจะได้เข้าไปถ่ายหนึ่งต่อหนึ่งกับพี่ BTS อ่ะมันยากมากขนาดไหนครับผมแต่การว่าพอเราได้เข้าไปแล้วพี่ทุกคนก็แบบเหมือนดีใจไปกับเราด้วยแบบเหมือนเป็นวาระแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูนะครับ
อืม ก็คือเป็นเหมือนตัวแทนทีมชาติประเทศไทยเลยนะ
แล้วลูก
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แหละถือว่าเป็นตัวแทนเอารูปมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันครับ
เป็นไงบ้างเพราะว่า
แล้ว
เพราะหลายคนบอกว่าเขาหล่อ handsome เขาเป็นอย่างนั้นจริงไหมหรือว่าเกิน
เขา
handsome
จริง
เป็น worldwide handsome ฉายา
อืม
ใช่ handsome จริงครับ
อ่า
handsome จริงแล้วได้ข่าวว่าพี่เขาเพิ่งออกจากกรม
ใช่
นี่ขนาดเพิ่งออกจากกรมนะครับ โอ้ยังหล่อยังเป๊ะอยู่เลยครับผม
เป๊ะขนาดนั้นเหรอ
แล้วรู้ไหมว่าเรากับพี่เขาเกิดวันเดียวเดือนเดียวกันเลย
ใช่ผมได้ยินตอนก่อนที่จะไปที่งานแฟชั่นโชว์ครับผมเหมือนมีพี่ทีมงานมาบอกว่า เออ เรากับพี่จีนเกิดวันที่4 ธันวาเหมือนกัน นั่นแหละก็4 ธันวาหน้าตาดี
เออ โอเคไปอ่ะสมแล้วที่เจอ
ได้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 ไม่เถียง
สมแล้วที่เจอเขาแล้วรู้สึกไงบ้างหลายคนก็เลยถามว่ามือข้างไหนเป็นจับ
สองข้างครับวันนั้นน่าจะสองข้างครับ
อ่า
พอกลับมาแล้วคนถามถึง moment นี้เยอะไหมคะ
เยอะครับส่วนใหญ่ก็จะถามว่ามือข้างไหนจับพี่จินนี่แหละครับผมแบบขอมือนั้นได้ไหม
อืม อืม
อยากเป็นกั๊บจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเยอะเยอะเยอะ
อ่า อ่า
แต่ว่าพูดถึงเรื่องชุดเราลุคเราก็กล้าวใจอยู่นะกับเสื้อตัวนั้น
ใช่ครับผม
เป็นไงคะ
ก็จะมีความเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงละกันก็จะเป็นสูทเทานะครับผม match กับเสื้อตะข่ายออก see-through นิดๆแต่เป็นเสื้อตะข่ายสีม่วงเพราะเรารู้สึกว่า พอเป็นสีม่วงมันจะให้ความรู้สึกเหมือนความกุชชี่มากละกันเราก็เลยเลือกเป็นสีนี้มาแล้วดันไปตรงกับที่ Creative Designer พี่ซาบาโตเขาอยากจะให้เราใส่ชุดนี้ด้วยพอดีเลยก็ดีใจมากๆ
หลายคนก็แซวว่ามันเซ็กซี่ได้ไงในเมื่อใส่เต็มอยู่แบบว่า
อืม
สุดกินติดกระดุมถึงคอ
เออ
มันอาจจะเป็นจังหวะแหวกจังหวะล้วงอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ
อ่าใช่แสงมันมาปุ๊บมันสะท้อนปุ๊บ
ใช่
แสง
เลย
พอแสงมันเข้าปุ๊บมันก็เลยแบบ
มันตก ซิกแพค
อาจจะมีความป๊อปป๊อปแบมแบมนิดนึง
อ่าเขินมาเขินมาพอคนโฟกัสแบบว่าพอแบบเอะอะลองว่าแอบแบบเออขยับอย่างเงี้ย
เขินเอาจริงๆตอนแรกเราไม่เขินนะครับเราไม่ได้โฟกัสอะไรเลยเพราะว่าเราใส่ชุดนี้ไปแล้วก็ในฐานะแบบ represent ชุดของ Gucci เนาะแล้วก็ไปในฐานะแฟชั่น คนหนึ่งแต่ว่ากลายว่าพอกลับมาอ่าน feedback อ่ะเขินตอนอ่าน feedback เนี่ยแหละ
อ่า
ว่าแบบแซวว่าแบบเอ้ยโอ้โหชุดอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะ
อืม
กลับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มาคนขอดูไหมคะ
ดูอะไร
คนขอดูแบบข้างใน
วันนี้ก็มีครับ
ไหนดูสิ
เอ้ย
วันนี้ก็มีเขาก็แบบเดินผ่านเขาแบบครับถอดสูทหน่อยถอดสูทหน่อย
เออ เออ
สูตรไม่จำเป็นเอาออกได้ไหม
ใช่ ใช่แต่ว่าผมว่าจำเป็นดีกว่าครับ
รู้สึกไงบ้างว่าพอกลับมาแล้วพอเขาจัดอันดับอะ ความนิยมกลับก็ขึ้นมาแบบ
เราติด 1 ใน 4
โอ
ก่อนหน้านี้คือแบบอะไรเขารู้สึกว่ายังไม่มีแต่เราก็แบบจากที่10ขึ้นมาปุ๊บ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 
้ ใช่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 ก็ขอบคุณพี่ๆ แฟนๆทุกๆคนละกันครับผมที่ช่วยกันปั่นหรือว่าช่วยกันพูดถึงตัวผมในงาน
เออ
fashion week ครั้งนี้นะครับผมทุกๆบ้านเลย ก็ขอบคุณมากๆที่เอ็นดู แล้วก็สนับสนุนกันนะครับผม
ด้วยความที่กลัฟลุ้นมาว่ามันจะมาไหมหรือว่าเพราะว่าอะไรคนบอกว่าตอนแรกมันไม่ได้อยู่ในตาราง10 คน
เอาจริงก็ไม่ได้ลุ้นหรอกครับ
สักพักนึงมันขึ้นมาแบบ
ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้ว เราแค่ไปทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นพอครับผมในการว่าสิ่งที่เรามันทำไปมันส่งผลให้แบบให้พี่ๆแฟนคลับทั้งแฟนคลับเราหรืออาจจะคนที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักเราและได้เห็นเราจากงาน fashion week ครั้งนี้ด้วยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูครับ
ตกแฟนคลับอิตาลีได้เพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็น่าจะมั้งครับผมก็หวังว่าจะเอ็นดูกันนะครับเพราะว่าจริงๆ คนพี่ๆที่ไปรอข้างหน้างานกุชชี่อ่ะถ้าพูดตรงส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่ๆแฟนคลับ BTS ซะส่วนใหญ่แล้วก็
เราก็เลยสอยกลับมาเป็นของเรา
ทักทาย พี่ๆเขาไปบ้างครับ
ก็เลยกลายเป็นลูกรักกุชชี่คนใหม่เลย
มั้งครับ
อีกเรื่องหนึ่ง challenge
นะครับ
เพลงเราเป็นยังไงตกลงมันมีแล้ว
ก็มีแล้วมี challenge แล้วครับผมมีท่าเต้นแล้วด้วยแต่ว่าผมเต้นไม่เป็น
ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ เรา
อ๋อใช่เพราะว่าคนรอบข้างเต้นหมดตัวเองยืน
เจ้าของเพลง
ใช่ครับผมใน
ขำ ตัวเองร้องอย่างเดียวเหรอ
challenge ก็จะเป็นคนอื่นเต้นแต่ผมก็ไม่ได้เต้นเห็นมันจะมีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่ให้เต้นตอนนี้เราเต้นได้ไหม
ได้แค่เนี้ย
หาเพลงมัน
เพลงใคร
เพ
ท่อนฮุกมันยาว
ราะจำได้แค่นี้
เออ จริงๆเป็นยังไงบ้างพอมันมี challenge มาแล้วอยากให้แฟนๆมาร่วมเต้นกับเรา
ก็อยากให้ไปร่วมสนุกกันละกันครับผมเพราะจริงๆเราตั้งแต่เราทำเพลงมาเราก็ไม่เคยทำ challenge อะไรแบบนี้เลยครับผมก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ไปเล่นกันเยอะๆครับผม
แต่เขาบอกว่าถ้าเจ้าของเพลงไม่ซ้อมให้เต้นคนที่เขาดูเขาก็เต้นไม่ได้ครับ
มันไม่มีแรงจูงใจ
แต่ผมก็เห็นมีเต้นแล้วนะครับ
เออเราเต้นได้มาเราเต้นได้มา อ่ะ เพลง
ได้แค่นี้
อ่ะ
ฟังเพลงได้อันนี้
ใช่
เออให้เชิญชวนให้มา
อ่ะฟัง
challenge นี้
ครับผมก็สามารถไปเล่นกันได้แล้วนะครับผมกับ Challenge TikTok ของเพลง WITH YOU นะครับ GulfKanawut featuring กับ Lazy Roxy นะครับผมก็ ใครเต้นไม่เป็นก็ไปดู ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมสอนไม่เป็น
เรามาเต้น ถามถึงเรื่องอาการปวดหลังเราหน่อยเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อ ก็ยัง
มันเกิดจากอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับมันเหมือนปวดเรื่อยๆแล้วครับมันน่าจะเป็นเพราะว่าเวลาเรา แต่ก่อนเราอาจจะเป็นเด็กติดหลังค่อมมั้งครับแล้วพอเหมือนกับพอเรามาทำงานในวงการเนี้ยมันก็ถ้าพูดจริงก็ต้อง ยืดตัวแล้วกันยืดตัวทำให้ตัวเองแบบดูสง่าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วมันอาจจะไม่ใช่ธรรมชาติของเรานะครับพอมันต้องฝืน บ่อยๆนานๆเงี้ยมันก็อาจจะมีอาการปวดหลังบ้าง
แล้วมีไปหาหมออะไรไหมรักษา
ยังครับยังไม่ได้ ครับผม
มันปวดขนาดไหนแบบมันเรื้อรัง
มันก็ไม่ได้ปวดมากหรอกครับคือถ้าเกิดเรานั่งปกติมันก็โอเคแล้วแต่มันจะเมื่อยก็เฉพาะเวลาแบบเรายืนนานหรือว่าอาจจะต้องขยับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อายุน้อยอะไรเริ่มทำแล้วนะ
ผมว่าอาจจะเกิดจากการที่ว่าผมตอนเด็กเตะบอลไงครับเด็กเตะบอลแล้ว เราอาจจะวอร์มไม่ถึงหรือไม่บางครั้งก็อาจจะไม่ได้วอร์มแบบ อยากเตะก็ลงไปเตะเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ร่างกายมันอาจจะตึงหรือว่าอาจจะแบบสึกหรอไปบ้าง
แต่ก็ยังไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
ยังครับผมยัง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ